ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อบูรณะอุโบสถและจิตรกรรมพุทธประวัติ พร้อมถวายพระไตรปิฎกณวัดชากพงตำบลชากพงอำเภอแกลง จังหวัดระยอง ในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ตรงกับขึ้น 3 ค่ำเดือน 12 กำหนดการเวลา 9 นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ฉลอง เวลา 9 นาฬิกา 45 นาที เริ่มพิธีทอดกฐิน เวลา 10 นาฬิกาครองผ้ากฐิน เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที พระภิกษุสงฆ์ฉันภัตตาหารเพลให้พรแด่ผู้มาร่วมงาน และเชิญญาติโยมร่วมรับประทานอาหาร พร้อมเพรียงกัน ประธานฝ่ายฆราวาสคุณประทุมบุตรศรีคุณจรัญญาบุตรศรีพร้อมครอบครัวจากจังหวัดสุพรรณบุรี ประธานอุปถัมภ์คุณแม่หนวลกระสัน คุณแม่ถวายละไมด้วยอานุภาพในการทอดกฐินครั้งนี้ ทางวัดชากพงขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพ และผู้มาร่วมงานทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ อันมีอายุวรรณะสุขะพละ ตลอดจนปราศจากโรคภัยทั้งปวง ปิติสุขตลอดกาลนานเทอญ